SCP-823 สวนสนุกสุดสยอง SCP-823 เป็นสวนสนุกแห่งหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีการเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรง และพบว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ประหลาดหลายครั้ง ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปเล่นในสวนสนุกนี้อีก จนกระทั่งทำให้ต้องปิดกิจการ เหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่ทำให้ SCP-823 ถูกทิ้งร้างนั้น เกิดขึ้นในวันหนึ่ง ซึ่งในภายหลังต่างเรียกกันว่าวันอาทิตย์เลือด เป็นวันที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปี มีผู้เสียชีวิตในสวนสนุกทั้งหมด 231 คน และบาดเจ็บหรือพิการอีก 7 คน ซึ่งผู้เสียชีวิตแต่ละคนต่างก็มีลักษณะการตายที่มีความผิดปกติและพิสดารเหนือธรรมชาติ นอกจากนั้นเมื่อสถาบัน SCP ส่งหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่ของสถาบันชื่อว่า Mobile Task Force RHO 71 Origami Toad หน่วยปฏิบัติการคางคกกระดาษพับ เข้าไปในพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบและควบคุมสถานการณ์ กลับกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำการปิดกั้นสวนสนุกแห่งนั้นต่างก็ประสบความล้มเหลว และต้องเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ประหลาดซ้ำเข้าไปอีก ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ส่งเข้าไปนั้นต้องสังเวยชีวิตมากเป็นจำนวนถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการฆ่าตัวตายและสาเหตุแปลกๆอย่างเช่น มีเจ้าหน้าที่บางคนแกะเอาหัวกระสุนกับปลอกกระสุนปืนออกแล้วกินดินปืนเข้าไป บางรายถูกของแข็งแทงผ่านตาซ้ายทะลุถึงสมอง บางรายพบว่าปอดฉีกขาดและกรามหัก พบฟันหลายซี่เข้าไปอยู่ในปอดและหลอดลม หลังจากที่การปฏิบัติการล้มเหลว สถาบัน SCP จึงสั่งยกเลิกภารกิจทันทีเพื่อความปลอดภัย และไม่ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปอีก จากนั้นจึงต้องเปลี่ยนมาตรการมาเป็นเพียงการเฝ้าระวังที่เกิดเหตุ เพื่อไม่ให้ใครสามารถเข้าไปในสวนสนุกนั้นได้ จึงทำให้สวนสนุกแห่งนั้นกลายเป็นสวนสนุกร้างจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์การเสียชีวิตหมู่ที่เรียกกันว่าวันอาทิตย์เลือดนั้น มีประชาชนเป็นจำนวนมากที่เอาชีวิตไปทิ้งที่สวนสนุกแห่งนั้น และไม่ได้กลับออกมาอีกเลยตลอดกาล มันเป็นโศกนาฏกรรมลี้ลับ สยองขวัญ มากกว่าที่จะเชื่อได้ว่าเป็นอุบัติเหตุทั่วๆไป จากบันทึกขององค์กร SCP พบการเสียชีวิตที่พิสดารอย่างเช่น มีคู่รักคู่หนึ่งได้เข้าไปเล่นเครื่องเล่นที่เรียกว่า อุโมงค์แห่งความรัก ซึ่งมีลักษณะเป็นเหมือนเครื่องเล่นที่ต้องล่องแพไปตามลำน้ำและลอดอุโมงค์ที่เป็นรูปหัวใจ หลังจากที่ทั้งสองได้ออกมาจากอุโมงค์นั้น ปรากฏว่าร่างกายของทั้งคู่กลายสภาพและถูกเชื่อมต่อล้อมรวมกันหลายจุดจนระบบการทำงานล้มเหลวเสียชีวิตทั้งคู่ มีอีกบุคคลหนึ่งเป็นผู้ที่สวมชุดตัวมัสคอตประจำสวนสนุก ได้นำชุดมัสคอตที่เป็นรูปฮิปโปโปเตมัสที่เรียกว่าชุดแฮปปี้ฮิปโปมาสวมใส่ แต่หลังจากที่เขาสวมมันไปสักครู่หนึ่งก็เกิดอาการอึดอัดหายใจไม่ออก เขาดิ้นรนทุรนทุรายได้เพียงชั่วครู่ ก็เสียชีวิตจากอาการขาดอากาศหายใจ สภาพศพของเขาพบว่าในปากหลอดลมและปอดนั้นถูกอัดแน่นด้วยเส้นใยผ้าชนิดเดียวกันกับผ้าที่ใช้ทำชุดมัสคอตฮิปโปที่เขาสวมอยู่นั่นเอง รถไฟเหาะตีลังกาโรลเลอร์โคสเตอร์ทิลเลอร์ชิลเลอร์ที่อยู่ในสวนสนุกนั้น ได้ทำให้ผู้เล่นจำนวน 15 คนเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ที่สร้างความสยดสยองอย่างมาก ในขณะที่ทั้งหมดเล่นรถไฟเหาะพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าศีรษะของผู้เล่นหลุดออกจากร่างเหมือนถูกฟาดด้วยบางสิ่งบางอย่างทีละคู่ทีละคู่ ตั้งแต่แถวหน้าไล่ตามลำดับลงมา มีผู้เล่นคนหนึ่งที่อยู่บนเครื่อง และได้เห็นเหตุการณ์ว่าเพื่อนของเขาตายลงทีละคนทีละคน เขาจึงตัดสินใจถอดที่ล็อกเข็มขัดนิรภัยออก แล้วกระโดดลงมาจากเครื่องเล่นนั้น แต่ทว่าก็ไม่ได้ทำให้เขารอดชีวิตแต่อย่างใด เขาตกลงมาจากความสูง 15 ฟุต ศีรษะกระแทกพื้น เสียชีวิตอยู่ใต้รางรถไฟเหาะนั้น ภายในเครื่องเล่นบ้านกระจกเขาวงกต พบอุบัติเหตุรุนแรงกับผู้เล่นรายหนึ่ง แม้ว่าเธอจะรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ แต่เธอก็ต้องกลายเป็นผู้พิการตลอดชีวิต เธอถูกฉีกร่างออกจากการเป็นหลายส่วนอย่างน่ากลัว แขนซ้ายหลุดออกจากลำตัว ไปทางทิศเหนือไกลถึง 16 ฟุต ขาซ้ายถูกกระชากออก และพบว่ามันถูกมัดห้อยไว้บนเพดานด้วยเชือกเส้นเอ็น ส่วนขาขวานั้น แม้ว่าไม่ได้ถูกฉีกออกจากร่างกาย แต่ก็พบรอยกัดขนาดใหญ่ จนถึงกระดูก และการตรวจสอบพบว่า รอยฟันที่กัดนั้นเป็นรอยฟันของมนุษย์ ส่วนแขนขวาของเธอนั้นหายไปไม่สามารถตามหาเจอได้ สันนิษฐานว่าอาจถูกบางสิ่งบางอย่างนั้นกินเข้าไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญนั้นเกิดขึ้น SCP-823 จึงถูกควบคุมไว้โดยสถาบัน SCP เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นมีความอันตรายจนถูกเสนอให้อยู่ในระดับคีเทอร์ แต่เนื่องจากสภาของสถาบันพิจารณาแล้วว่า แม้มันจะมีความรุนแรง แต่การควบคุมกักกันยังพอที่จะสามารถทำได้ จึงจัดให้ SCP-823 อยู่ในระดับยูคิด โดยดำเนินการออกคำสั่งให้มีเจ้าหน้าที่กองกำลังเฝ้าสังเกตการณ์ ตรวจตราสถานที่เกิดเหตุอย่างน้อย 6 คนขึ้นไป จนกว่าจะสามารถหาวิธีทำลายสวนสนุกแห่งนี้ได้ กองกำลังทั้งหมดจะเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด แต่จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ปลอดภัย รัศมี 20 เมตรเท่านั้น โดยจะกำหนดให้เป็นพื้นที่โซนสีแดง เป็นเขตห้ามเข้าสูงสุด หากพบว่ามีบุคคลใดเข้าไปในพื้นที่นี้ แม้กระทั่งเป็นเจ้าหน้าที่เอง ก็จะถูกกำจัดทิ้งด้วยปืนยิงระยะไกล หรือสไนเปอร์ และมีส่วนที่เป็นพื้นที่สีเหลือง ซึ่งเป็นจุดเฝ้าระวัง ที่เจ้าหน้าที่ของสถาบัน SCP สามารถอยู่ปฏิบัติหน้าที่ได้ แต่ไม่อนุญาตให้ประชาชนภายนอก หรือผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปอย่างเด็ดขาด มีหลักการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ว่า หากได้ยินเสียงเพลง หรือเสียงแตรที่ออกมาจากสวนสนุกพื้นที่สีแดงนั้น ให้สวมที่อุดหูทันที โดยถอนกำลังออกไปให้พ้นระยะ 2 กิโลเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่สีเหลือง พร้อมกับแจ้งให้ฝ่ายวิจัยของสถาบัน SCP ทันที และเนื่องจากต้องให้เจ้าหน้าที่คอยจับสัญญาณเสียงผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในสวนสนุก จึงไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนำเครื่องเล่นเพลงหรือวิทยุส่วนบุคคล นอกเหนือจากอุปกรณ์ที่จำเป็นเข้าไปในพื้นที่เฝ้าระวัง มีการเสนอให้ทำลาย SCP-823 โดยการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดจากบนอากาศ แต่ถูกปฏิเสธ เนื่องจากภายในบริเวณรอบข้าง มีบ้านเรือนประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และหากใช้วิธีการนั้นก็ไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบาย เพื่อปกปิดความจริงเอาไว้ได้ และที่สำคัญก็คือ ยังไม่มีความแน่ชัดว่าการทำลายเครื่องเล่นในสวนสนุกลงไป จะกำจัดสิ่งที่เป็นต้นเหตุของปัญหาได้จริงหรือไม่ จึงต้องปล่อยให้สวนสนุกร้างแห่งนั้น ยังคงเป็นสถานที่ลี้ลับ และถูกเล่าขานถึงตำนานความสยองมาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP-823 สวนสนุกสุดสยอง เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยและเท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย